สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับตอนนี้ก็มียอดเงินนะครับอยู่ที่ 1,751.61 บาทนะครับก็จะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเนาะในการทำเงินนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็จะทำการสอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลยใครสนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์ Truemoney Wallet เนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงเหมือนในคลิปนี้เลยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เท่านั้นเนาะก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะดูในคลิปทางด้านขวามือก็ได้เนาะผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งตามชื่อได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับเราสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเนาะจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าทางแอปเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะสำหรับใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยในส่วนของตัวแอปเนี่ยเขาจะมีการแนะนำนะครับในส่วนของขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นเราก็สามารถทำตามขั้นตอนของทางแอปได้เลยเนาะที่เขาสอนเราเริ่มต้นนะครับหลังจากที่เรานะครับทำการแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากทางแอปเนาะทำตามเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังไม่เข้าใจขั้นตอนอื่นๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยเนาะในการใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับมีทั้งหมด5เมนูเรามาทำความรู้จักในแต่ละเมนูกันว่ามันมีอะไรบ้างมันคืออะไรนะครับเริ่มจากด้านล่างซ้ายมือก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับในตัวหน้าแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับที่จะเป็น3เหรียญเนาะเหรียญที่1นะครับจะเป็นดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT นะครับเหรียญที่2จะเป็นเหรียญ X นะครับที่เราหาได้จาก การปันผลโฆษณาหรือว่าการแลกเปลี่ยนโดยการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อนะครับแล้วก็เหรียญ B นะครับอันนี้จะเป็นคะแนนที่เราได้รับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนการทำภารกิจต่างๆการเข้าร่วมนะครับในส่วนของภารกิจเนาะหรือว่าตัวสัตว์เลี้ยงของเราปันผลมาให้เราจะใช้เหรียญตรงนี้ในการแลกเปลี่ยนเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับโอเคนะครับในส่วนของต่อไปนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนาะตรงนี้นะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ จะมีกล่องด้านบนตรงนี้นะครับ กล่องนี้เราสามารถเก็บคะแนนตัว B ได้นะ แล้วก็ตัวใบพัดนี่จะเป็นการใช้ AI ในการขุดเหรียญฮีโร่ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสอนอีกทีนะครับ แล้วก็ด้านล่างขวามือนะครับ จะเป็นในส่วนของการกดรับเหรียญฟรีนะครับนี่ครับมันก็จะกดรับได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อมันขึ้นติ๊กถูกแล้วเนี่ยต้องรอในวันต่อไปเนาะถึงจะทำการกดรับได้ ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทุกคนได้รับมาฟรี 1 ตัวอยู่แล้วนะ ใครที่ต้องการซื้อเพิ่มเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับ เมนูด้านซ้ายมือ 2 เมนูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือ 2 เมนูตรงนี้นะครับผมเมนูด้านซ้ายนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการเข้าร่วมเงินปันผลจากโฆษณานะครับ วิธีการเข้าร่วมก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าร่วมด้านล่างนะ แล้วก็ใส่จำนวนคะแนนตัว B ของเราลงไปนะครับ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ กดยืนยันได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ การบันทึกเรียบร้อยเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราดูตรงนี้นะ มันจะมียอดเงินที่ทำการแชร์นะครับ หากเวลาตรงนี้หมดนะครับ มันก็จะปันผลให้เราด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เนาะ จะมี 3 ขีดอยู่นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะปันผลในส่วนของตัวเหรียญ X ให้เรานะ ตามนี้นะครับ นี่ครับ ปันผลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการทำให้มันได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย ด้านล่างขวามือตรงนี้จะมีคำว่าค้นหาบูเพิ่มเติมเนาะ กดเข้าไป มันก็จะมีการเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมาย การใช้งานของเกม การโหวตให้เกมที่ชอบ การเข้าร่วม X Tournament แล้วก็ศูนย์การค้านะ ส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เราสามารถเข้ามาซื้อตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมาด้านขวามือนะครับก็จะมีในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเอง เดี๋ยวจะแนะนำในส่วนของเมนูหลักเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีการทำภารกิจนะครับในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของเหรียญบูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราก็สามารถทำภารกิจได้ในแต่ละวันเนาะ ต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของ AI นะครับ ตัว AI เนี่ยจะเป็นเหรียญฮีโร่ต่างๆนะครับในการขุดเหรียญนะ เราจะทำการขุดเหรียญได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีตัวสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงวิญญาณก่อนนะครับ มันจะขึ้นใบพัดตรงนี้นะ เห็นไหมนี่ครับ ขึ้นใบพัดตรงนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวใบพัดของตัวสัตว์เลี้ยงของเรา จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ มันจะขึ้นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนาะ ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกเหรียญที่เราต้องการขุดนะ พอเราเลือกได้แล้วเนี่ย เราก็กดเข้าไปเลย สมมุติว่าเราต้องการขุดเหรียญนี้ เราก็มากดกำลังขุดด้านล่าง จากนั้นเนี่ยก็ให้เราซื้อพลังงานในการขุดก่อนนะครับ ถึงเราจะทำการขุดได้นะ การซื้อพลังงานนะครับ จะต้องใช้เหรียญ X ในการซื้อเนาะ แล้วก็ต้องมีเหรียญ X ก่อนนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแอปต่างๆ ที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแอปตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองนะครับ ว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดแอปไหนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโซน AirDrop ของเหรียญคริปโตเนาะ ใครที่เคยทำตรงนี้ได้ก็คอมเมนต์รีวิวด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมานะครับเมนูที่ 2 ร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญแอปต่างๆ เกมต่างๆนะครับที่เราสามารถทำภารกิจได้ก็จะมีแอปที่เป็นการเดิมพัน อันนี้ก็ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงได้ด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้เข้าไปเล่นนะ ก็ให้เราเลือกแอปที่เราสามารถทำภารกิจนั้นได้นะครับ อย่างเช่น การดูภารกิจนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีแท็บด้านล่างนะครับ เป็นรางวัลให้เราดูเนาะแล้วก็กดเช็คข้อมูลนะครับว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ถ้าเป็นภารกิจไหนที่มันต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เราทำนะ แนะนำให้เราเลือกแอปอื่นๆเอานะครับ ต่อมาเมนูที่3นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็จะได้รับมาฟรี1ตัวอยู่แล้วเนาะคือตัวนี้ส่วนใครที่จะซื้อเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับ ผมซื้อมา 2 ตัวเนาะตัวด้านล่างนี้นะครับผมตั้งขายอยู่นะใครต้องการซื้อเนี่ยก็เข้าไปซื้อได้นะครับ ซึ่งผมขายถูกมากๆนะ ขายที่ 250x นะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับ ดูที่ราคาขายได้เลยนะครับ ผมตั้งขายไปแล้วนะ ในราคาตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครต้องการตัวต่ำๆเลยเนี่ยก็ไปดูที่ราคา 250x ได้นะ ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วไปดูกันได้เลย ต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งการเชิญตรงนี้เราสามารถกดเชิญชวน แล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดทุกช่องทางเลยครับแล้วก็ทำภารกิจในการรับรายได้เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะสำหรับคนที่แนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็มากดรับรายสัปดาห์ได้นะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรากดรับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับ ในเรื่องของการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขายเหรียญก่อนนะ ในการขายนะครับ เราจะต้องขายเหรียญทั้งหมดก่อนนะครับ ให้เป็นค่าเงินของดอลลาร์นะ ในส่วนของตัว B นะครับ แล้วก็กดมาที่เมนูนะครับ การค้าขายตรงนี้กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เมนูขายด้านล่างขวามือนะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นราคาตลาด จากนั้นก็กด max ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็กดขายออกตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะขายตอนราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเนาะ สังเกตตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะเป็นสีแดงสีเขียวนะครับ ส่วนตัวเหรียญฮีโร่เนี่ย ถ้าเราต้องการขายเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่เหรียญนะ มันกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็กดขายตรงนี้ได้เลย มันจะได้รับเป็นเหรียญ X นะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการสาธิตเนาะในการถอนนะครับ กดมาที่กระเป๋าตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการขายเหรียญให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็กดไปที่เมนูถอนได้เลย ในการถอนนะครับ ขั้นต่ำเขามีให้เราดูตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับ ถึงจะทำการถอนได้นะ จะถอนเป็นช่องทาง True Money Wallet เท่านั้นนะ ผมก็จะทำการถอนให้ดูที่ 53.16 นะครับ ก็กดเลือกวิธีการชำระเงินได้เลย ในส่วนของรายการแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของธนาคารนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะ มันจะเป็นรายการของ True Money Wallet จากนั้นก็กดถัดไปได้เลย rate ในการถอนต่อ1ดอลลาร์เนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 31.7 บาทไทยนะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เขาจะให้เราใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงในช่องนี้นะ แล้วก็ใส่เบอร์ลงไปนะครับ อันนี้คือยอดที่เราทำการถอนไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดยืนยันในการถอนเงินตรงนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่รหัส 6 หลักที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสร้างกระเป๋านะ มันก็จะถอนได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือรายการถอนเนาะ ยอดเงิน rate นะครับในการถอน 31 บาท ยอดดอลลาร์นะครับ ยอดเงินบาทไทยที่ได้รับเนาะ แล้วก็จะเป็นช่องทางกระเป๋าที่เราใช้ในการรับเงินแค่นี้เลย ถอนเงินไปไม่นานนะครับ เงินก็ได้เข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับ 684.00 นะครับ เข้าไปที่ Truemoney Wallet แบบนี้เลยนะ การถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์ Truemoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ